เวลานี้ดิฉันไปเจอต่างประเทศต่างชาติที่เป็นเพื่อนบ้านที่เป็นเพื่อนต่างชาติดิฉันไม่อยากจะบอกว่าเป็นคนไทยเพราะเขาจะต้องคิดว่านายกคุณโง่ขนาดนี้แล้วคุณจะเหลืออะไรเหรอ
<laughs> เขาโง่จริงหรือแกล้งโง่บางคนบอกแกล้งโง่นะคุณเดือนเต็ม
ก็ ไม่มีสมองมากกว่ามั้งคะ
พวกเรามาเนี่ยคือเราอยากจะไล่ผู้นำโง่ๆที่มันอ่านภาษาไทยก็ยังจะผิดบริหารประเทศก็ไม่เป็นตอบคำถามอะไรก็ไม่ได้ตอบทีนึงก็ต้องโยนไปกระทรวงนู้นกระทรวงนี้ถามว่าคุณจะเป็นผู้นำเพื่ออะไรถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาไว้ทำไมมันเอาไว้ไม่ได้หรอกกู้เงินมาสองล้านล้านน่ะจะกู้ทำไมแค่นี้ประเทศไทยก็เป็นหนี้ตายอยู่แล้วลูกหลานเราจะกินอะไรกินแกบเหรอคะข้าวสารถังนึงก็เป็นพันกว่าแล้วอ่ะคือมันไม่ไหวแล้วไงในที่สุดเราก็ต้องมาออกมาถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออยากให้ทุกคนเนี่ยออกมากันเยอะๆคืออย่าปิดหูปิดตาข่าวสามห้าเจ็ดเนี่ยคือมันปิดหูปิดตาเราหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องออกมาดูว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงแล้วความเป็นจริงของประเทศไทยตอนนี้เรากำลังจะกินแกบกันแล้วเราจะไม่เหลืออะไรกันแล้วค่าแรงสามร้อยข้าวจานหนึ่งสี่สิบกว่าบาทถามว่าพอกินไหมสามคนพ่อแม่ลูกก็ไม่พอแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่าเอามันไว้เลยค่ะเอามันออกไปเถอะจริงๆนะพี่น้องเชื่อเราเชื่อเราจริงๆ
แล้วรู้ป่ะคะวันนี้เขาไม่อยู่บ้าน
เขาไม่อยู่ก็จะมาอยากจะมาไงอยากจะดูว่าบ้านมันเนี่ยใหญ่โตด้วยน้ำเงินน้ำแรงเราแค่ไหนถูกไหมภาษีเราทั้งนั้นเปิดไฟก็ภาษีน้ำก็ภาษีทีวีก็ภาษีทุกอย่างภาษีหมดทำไมมันไม่จ่ายภาษีหลบเลี่ยงภาษีเพื่อ